พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นโดดเด่น ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นสนับสนุน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกแรงทันทีที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก่อนจะบวกต่อขึ้นไปแตะ สี่ร้อย บาทถ้วน หรือบวกขึ้นมาประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบเกือบ สอง เดือน เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือว่า AOT เจ้าของท่าอากาศยานนานาชาติ หก แห่ง โดยมีสนามบินสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลัก AOT เป็นหุ้น Big Cap พื้นฐานดีฐานะแกร่ง งบปีล่าสุดสิ้นสุดเดือนกันยายน ทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่เคยทำได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จึงแนะนำซื้อหุ้น AOT ให้ราคาเป้าหมายอยู่ในช่วง สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท เนื่องจากมองว่าไตรมาสแรกของปีนี้ที่จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม กำไรจะโตต่อเนื่องเพราะเป็นช่วงไฮซีซั่น ราคาหุ้น AOT ที่ดีดตัวขึ้นมาแรงในรอบนี้ นอกจากตอบรับผลการดำเนินงานที่ออกมาดี บริษัทจึงจ่ายปันผลหุ้นละ หกบาทแปดสิบสาม สตางค์ บอร์ดยังทำเซอร์ไพรส์อนุมัติแตกพาจากพา สิบ บาทเหลือพา หนึ่ง บาท บล.ทรินิตี้ระบุว่าแม้การแตกพาจะไม่ทำให้พื้นฐานเปลี่ยน แต่หุ้นพื้นฐานดีที่ประกาศแตกพา มักจะหนุนราคาหุ้นให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นก่อนการแตกพาได้ราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าราคาหุ้น AOT ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนแล้ว สะท้อนว่ารับรู้ข่าวไปพอสมควร Sell on Fact จึงอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลิปประเทศไทยศศิมาหัตถกิจนิกร มองว่ากรอบการเก็งกำไรหุ้น AOT อยู่ในกรอบแนวรับ สามร้อยเก้าสิบ บาท แนวต้าน สี่ร้อยสิบ บาท และจุดตัดขาดทุนที่ สามร้อยแปดสิบสอง บาท โดยเน้นฝั่งขายทำกำไรมากกว่าเพราะเกิดสัญญาณ overbought แล้ว